โครงการก่อสร้างพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 สมเด็จพระปิยมหาราชจังหวัดตรัง การก่อสร้างพระบรมราชานุสาวรีย์ได้ริเริ่มโครงการในสมัยนายสมพงษ์อนุยุทธพงศ์เป็นผู้ว่าราชการจังหวัดตรัง เมื่อปี 2552 โดยนายสมพงษ์อนุยุทธพงศ์ได้ปรึกษาหารือร่วมกันจากหลายฝ่าย และมีการพิจารณาเห็นว่าพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ทรงมีพระคุณอันประเสริฐต่อชาติไทยและคนไทยทุกคน และคนไทยส่วนใหญ่ก็รำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านมาจนถึงทุกวันนี้ ซึ่งในส่วนของจังหวัดตรัง พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ได้เสด็จพระราชดำเนินเมืองตรังเมื่อปี 2433 โดยได้เสด็จประทับแรมที่ควนธานี เมื่อคืนวันที่ 7 พฤษภาคม 2433 และต่อมาได้โปรดเกล้าให้แต่งตั้งพระยารัศดานุประดิษฐ์มหินศรภักดี ขอซิมบี้ เป็นผู้ว่าราชการเมืองตรัง เพื่อพัฒนาเมืองตรังให้เจริญรุดหน้าในเวลาต่อมา นอกจากนี้ในปี 2435 พระองค์ยังได้ทรงโปรดเกล้าให้สร้างทางรถไฟจากแยกทุ่งสงถึงอำเภอกันตัง จังหวัดตรัง นับว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณต่อชาวตรังอย่างล้นเหลือ ทั้งนี้จังหวัดตรังถือเป็นจังหวัดเดียวใน 6 จังหวัดฝั่งอันดามันที่ทรงพระกรุณาให้สร้างทางรถไฟขึ้น ดังนั้นชาวตรังทุกคนจึงควรร่วมกันรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 จังหวัดตรังจึงได้ดำเนินโครงการก่อสร้างพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 สมเด็จพระปิยมหาราชขึ้น โดยมอบหมายให้นายอำเภอทุกอำเภอไปดำเนินการประชาสัมพันธ์และรับฟังความคิดเห็นของประชาชนในทุกพื้นที่อย่างทั่วถึง ผ่านกำนัน ผู้ใหญ่บ้าน นายกองค์การบริหารส่วนตำบล และมีการทำหนังสือสอบถามความคิดเห็นไปยังส่วนราชการ หน่วยงานรัฐวิสาหกิจ สถานศึกษา องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และองค์กรภาคเอกชน โดยส่วนใหญ่เห็นด้วยให้มีการก่อสร้างณบริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดตรังหลังเดิม จากนั้นจังหวัดตรังได้เสนอโครงการและพื้นที่ก่อสร้างไปให้คณะกรรมการพิจารณาการก่อสร้างอนุสาวรีย์กรมศิลปากรเพื่อพิจารณาเพื่อขอพระบรมราชานุญาตก่อสร้างตามระเบียบกระทรวงศึกษาธิการว่าด้วยการก่อสร้างอนุสาวรีย์แห่งชาติและการจำลองพระพุทธรูปสำคัญปีพ.ศ. 2520 เมื่อวันที่ 13 มีนาคม 2552 ต่อมาผู้แทนกรมศิลปากรเดินทางมาสำรวจตรวจสอบความเหมาะสมของสถานที่ก่อสร้าง ตามที่จังหวัดตรังได้มีการนำเสนอ และเมื่อวันที่ 12 มิถุนายน 2552 คณะกรรมการพิจารณาการก่อสร้างอนุสาวรีย์กรมศิลปากรได้มีมติเห็นชอบในหลักการให้จังหวัดตรังดำเนินการก่อสร้างพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวณบริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดตรังหลังเดิมได้และกรมศิลปากรได้นำเสนอเพื่อขอพระบรมราชานุญาต ต่อมาเมื่อวันที่ 27 มกราคม 2553 กรมศิลปากรแจ้งว่าได้มีพระบรมราชานุญาตให้จังหวัดตรังดำเนินการก่อสร้างได้ซึ่งจังหวัดตรังได้มีการทำสัญญาจ้างให้บริษัทเหล็กตรังก่อสร้างจำกัดเป็นผู้ดำเนินการก่อสร้างมีกำหนดดำเนินการเป็นเวลา 240 วันระหว่างวันที่ 2 กุมภาพันธ์ 2553 ถึงวันที่ 29 กันยายน 2553 ในการนี้จังหวัดตรังได้ทำพิธีวางศิลาฤกษ์แท่นฐานพระบรมราชานุสาวรีย์ในวันที่ 3 เมษายน 2553 มงคลฤกษ์ระหว่างเวลา 10:39 น.ถึงเวลา 11:09 น.โดยมีพระท่านนายชวนหลีกภัยเป็นประธานในพิธี ในระหว่างการดำเนินการก่อสร้างคณะตรวจรับงานจ้างโครงการก่อสร้างได้ลงพื้นที่ไปตรวจรับงานอย่างสม่ำเสมอและเมื่อวันที่ 18 กันยายน 2553 ได้มีการอัญเชิญพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวมาประดิษฐานณแท่นพระบรมราชานุสาวรีย์ด้วยฤกษ์มงคล 9:19 น.และเมื่อวันที่ 24 กันยายน 2553 คณะตรวจรับงานจ้างได้ตรวจรับมอบงานจ้างจากบริษัทเหล็กตรังก่อสร้างจำกัด ซึ่งดำเนินการก่อสร้างแล้วเสร็จด้วยความเรียบร้อยและเป็นไปตามแบบแปลนสัญญาจ้าง ในการนี้ จังหวัดตรังโดยนายไมตรีอินทุสุขผู้ว่าราชการจังหวัดตรังได้กำหนดจัดกิจกรรมเชิดชูพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ตลอดเดือนตุลาคม 2553 ภายใต้ชื่อโครงการ 100 ปีแห่งการสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ประกอบด้วยกิจกรรมมากมาย อาทิเช่น เชิญชวนให้ประสบกนิกรชาวตรังและหน่วยงานทุกสังกัด ร่วมประดับพระบรมฉายาลักษณ์รัชกาลที่ 5 ณ บ้านพักหรือสำนักงาน เชิญชวนให้หน่วยงานทุกสังกัดร่วมจัดนิทรรศการเชิดชูพระเกียรติรัชกาลที่ 5 จัดงานพระปิยมหาราชสถิตตรัง โดยจัดทำพิธีบวงสรวงพระบรมรูปรัชกาลที่ 5 ในวันที่ 12 ตุลาคม 2553 มงคลฤกษ์เวลา 12:59 น.จัดงานเฉลิมฉลองและสมโภชพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ 5 ระหว่างวันที่ 12 ถึง 21 ตุลาคม 2553 ณ บริเวณพระบรมราชานุสาวรีย์ จัดงาน 100 ปีแห่งมหาราชคืนสวรรค์ ณ โรงเรียนสภาราชินีจังหวัดตรัง ในวันที่ 19 ตุลาคม 2553 เวลา 18 นาฬิกา ซึ่งเป็นการชมการแสดงวงดนตรี และละครเงาะป่าจากกรมศิลปากร จัดงานพิธีวันปิยมหาราชรำลึก ประกอบพิธีวางพวงมาลาในวันที่ 23 ตุลาคม 2553 เวลา 7 นาฬิกา ณ บริเวณลานหน้าพระบรมราชานุสาวรีย์ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 จังหวัดตรัง